น้องคุนน้องจุนโตเป็นหนุ่มหล่อเท่เดินแบบบนรันเวย์พ่อแม่ เคนหน่อย เชียร์ติดขอบเวที สองหนุ่มน้อย น้องคุน และน้องจุน ลูกชายของ หน่อยบุษกร กับสามีหนุ่ม เคนธีรเดช โตขึ้นทุกวันและตอนนี้ทั้งคู่โตทันกันแล้วตัวสูงมาก ล่าสุดทั้งสองหนุ่มได้สลัดภาพหนุ่มน้อยกลายเป็นหนุ่มหล่อเต็มตัวบนรันเวย์ น้องคุนน้องจุนได้ขึ้นเวทีเป็นนายแบบเดินโชว์เสื้อผ้า โดยมีพ่อแม่ เคนหน่อย ตามมาเชียร์ลูกชายติดขอบเวที แม่หน่อยได้โพสต์รูปและคลิปทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังให้แฟนๆ ได้ดูกันผ่านอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า มาเชียร์ลูกเดินมาใกล้กันแม่ตามไม่ทันเลย nagara น้องคุนน้องจุนโตเป็นนายแบบ ความน่ารักของน้องคุนน้องจุนทำให้แฟนๆ ต่างชื่นชมและปลื้มใจแทนพ่อแม่ โดยเฉพาะคอมเมนต์ที่ชื่นชมความหล่อของทั้งสองหนุ่มและความเท่แบบในแบบสไตล์ต่างประเทศ หลายคนต่างพูดถึงความเร็วของเวลาที่ผ่านไปไวมาก โดยเฉพาะแฟนๆ ที่ติดตามครอบครัวนี้มาตั้งแต่ยังไม่แต่งงาน ตอนนี้ลูกชายทั้งสองโตจนเดินแบบได้แล้ว มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับความเท่ของน้องคุนน้องจุน มีมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนที่มองว่า น้องคุนน้องจุนอาจจะได้รับการผลักดันจากพ่อแม่ โดยเฉพาะเคนธีรเดชที่เป็นนักแสดงและนายแบบชื่อดัง บางคนมองว่าการที่ลูกชายได้เดินแบบในงานนี้อาจเป็นการเตรียมตัวเข้าสู่วงการบันเทิง โดยเฉพาะน้องคุนที่ดูจะมีบุคลิกภาพและความมั่นใจสูง อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงมุมมองของชาวเน็ตเท่านั้น สรุป น้องคุนน้องจุนโตเป็นหนุ่มหล่อแล้ว ทั้งคู่ได้สลัดภาพหนุ่มน้อยกลายเป็นหนุ่มหล่อเต็มตัวบนรันเวย์ โดยมีพ่อแม่ เคนหน่อย ตามมาเชียร์ลูกชายติดขอบเวที แฟนๆ ต่างชื่นชมความหล่อและความเท่ของทั้งสองหนุ่ม และปลื้มใจแทนพ่อแม่